สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับคีย์บอร์ดไฟฟ้า Pastel Siam Key นะครับผม สินค้าขายดีนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด 61 คีย์นะครับผมมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตัวริมนะครับ กดหนักเบาได้นะครับผมหรือว่าล็อก touching ไว้ก็ได้นะครับ มีไฟด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเนาะเอาแบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถเสียบเป็น USB เป็นไฟล์ MP3 ได้นะครับผม โดยจะมีที่ควบคุมตรงนี้ครับผม อันนี้ครับก็คือเวลาเสียบไฟล์ MP3 ปุ๊บให้เรากดที่ตัวนี้ทีหนึ่งแล้วกด Play มันก็จะเล่นเป็น MP3 เลยครับ อันนี้คือกรณีในแฟลชไดรฟ์เนาะหมดตรงนี้นะครับก็เอาไว้ควบคุมในส่วนของ MP3 แฟลชไดรฟ์แล้วก็SD card นะครับผมโอเค ด้านหลังก็สามารถต่อเป็น Line out RCA ได้นะครับ แล้วก็ ต่อเป็นพวกหูฟังนะครับผมเสียบอะแดปเตอร์ปกติต่อสาย MIDI ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีลำโพงซ้ายขวานะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับ เป็นลำโพงในตัวนะครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้ ตรงโทนนะครับผม ก็จะเป็นบอกในเรื่องของเสียงแล้วก็ rhythm จะเป็นในส่วนของจังหวะนะครับ ว่าหมายเลขอะไรนะครับผม ส่วนตรงนี้ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นในส่วนของเพลง demo ในตัวเครื่องนะครับ ที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้นะครับผม นี่คือปิดเครื่อง เวลาปิดนะครับ แนะนำให้หมุน volume นะครับ เบาให้สุดเลยเวลาเปิดเครื่องก็กดเปิดทีนึง ไฟเขาก็จะ reset วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ แล้วก็ใช้งานได้เลยครับผมเราก็เปิด volume แนะนำอย่าเปิดสุดนะครับ เปิดประมาณสัก5โมงครับผมเข็มนาฬิกา5โมง หรือไม่ก็ครึ่งหนึ่งครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็น volume รวมเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงของจังหวะ จังหวะแล้วก็เสียงของตัวคีย์บอร์ดนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม มีเป็นบรรทัด 5 เส้นด้วยนะครับ เอาไว้แบบสำหรับ ฝึกซ้อมนะครับ สมมุติเรากด เนี่ยครับกุญแจซอนพอกดเสียงต่ำปุ๊บ ก็จะเป็นกุญแจฟานะครับผม สำหรับเด็กๆฝึกเล่นได้นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นแผงนะครับว่าเรากำลังกดคีย์อะไรอยู่นะครับผม ฝั่งซ้ายมือตัวเลขนะครับ000ก็คือจะบอกในเรื่องของเสียงนะครับผมแล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วน 90 นี่คือจะเป็นจังหวะนะครับผมเป็นความช้าความเร็วของจังหวะ โอเค อันนี้พอดีผมถือกล้องมือเดียวเนาะ ต่อไปนะครับ ข้างๆจอนะครับผมข้างๆจอนะครับ ขวามือนะครับ ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มโทน เอาไว้เปลี่ยนเสียงดนตรีนะครับผม ต้องการเปลี่ยนเสียงดนตรีกดโทนที่หนึ่งแล้วก็มาดูตรงซ้ายมือนะครับ ต้องการเสียงไหนนะครับผม มีทั้งหมด 137 โทนเสียงนะครับ สมมุติ ผมต้องการเสียงออร์แกน ผมก็กดไป 1 3 4นี่ครับ 1 3 4 มันก็จะเป็นออร์แกนนะครับ 1 3 4นี่ครับ ออร์แกน โอเค เสร็จปุ๊บ ถ้าต้องการเปลี่ยนจังหวะนะครับ ให้มาที่ rhythm นะครับผมปุ่มที่2นะครับ กดไปที่หนึ่งแล้วลองกด play ดูก็ได้ครับ เนี่ยครับ จังหวะ สมมุติผมเอาเป็น 0 1 9 เนาะ เป็นลำซิ่งนะครับ ในส่วนปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเพลง demo เราก็กดบวกลบเลื่อนเพลงได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเปิดปิดนะครับผม เสร็จปุ๊บ ฝั่งนี้ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เดี๋ยวผมอธิบาย ปุ่มแรกนะครับ เมื่อเรากดไปทีหนึ่งนะครับผม เมื่อไหร่ที่เรามากดฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เป็นฝั่งกดคอร์ดนะครับ จังหวะก็จะทำงานนะครับผม ส่วน auto chord จะมี 2 แบบนะครับผม อันนี้คือฝั่งซ้ายมือเนาะ แบบแรกนะครับ กดไปที่หนึ่งจะเป็นกดแบบโน้ตเดียวนะครับผม ก็จะเป็นเบสในตัวนะครับผม ทรงกล้องนะครับ มี 2 แบบ แบบที่1นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบที่2นะครับ มีกดจบเพลงนะครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นแบบที่2นะครับ เห็นไหมครับ กดโน้ตเดียวจะไม่ดังนะครับ ต้องกดเป็น3โน้ตนะครับ เนี่ยครับ กดเป็นคอร์ดนะครับผม ลองเลือกเล่นดู แล้วก็อันนี้เป็นกดจบเพลง อันนี้เป็นกดจบเพลงนะครับผม หรือว่ากดเริ่มต้นเพลงใหม่นะครับผม เริ่มต้นเพลงเนี่ยครับ ทุกครั้งที่อยากให้มีเสียงเบสด้วยนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่ก็ให้กด auto chord ตรงนี้นะครับผม ผมเรียกแบบง่ายๆเนาะ ไม่ได้ใช้ศัพท์แบบยุ่งยากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ metronome นะครับผม metronome เนี่ยครับ เราก็สามารถปรับความช้าความเร็วได้นะครับ ให้ไปที่ตัว tempo นะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ปรับช้าปรับเร็วได้ครับเนี่ยครับ ตัวนี้จะควบคุมในส่วนของทั้งจังหวะกลอง จังหวะ metronome นะครับ ส่วน tempo นะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ volume ของตัวเครื่องนะครับ รวม แล้วก็อันที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ volume ของกลองนะครับผม คร่าวๆเนาะ หยุดนะครับ ตัวไหนอีกเอ่ย แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกเสียงนะครับ เราสามารถบันทึก ทั้งจังหวะแล้วก็เสียงได้นะครับ บันทึกเข้าในตัวเครื่องนะครับ แต่ประมาณสักนาทีถึง2นาทีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมลองดู เมื่อไหร่ที่เรากดเขาก็จะเริ่มเล่นนะครับ โอเค สมมุติบันทึกเสร็จแล้วกด play เนี่ยครับ ไฟก็จะวิ่ง คร่าวๆครับ ต่อไปครับ อันนี้เหมาะมากครับ เอาไว้ฝึก เนี่ยครับ เมื่อไหร่ที่เรากด เนี่ยครับ กดตามไฟเลยครับ เนี่ยครับ เขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับผม ก็จะเล่นตามที่เรากดนะครับ เล่นตามที่เรากดเลย ก็คือเอาไว้ฝึกเป็นเลเวลต่างๆครับ มีเลเวลที่1เลเวลที่2เลเวลที่3นะครับผม แล้วก็ตัวผมบอกแต่ปุ่มสำคัญเนาะ อันนี้ นี่ครับด้านล่างนะครับผม เห็นไหมครับ มี M1 M2 M3 M4 คล้ายๆแบงค์อะครับ ตัวนี้แต่เหมือนกับแบบว่า เป็นคีย์บอร์ดรุ่นเล็กๆเนาะ จะไม่มีเป็นแบบพวก sound card ในตัวนะครับ ก็คือเวลาปิดเปิดเครื่องใหม่ก็จะ reset นะครับ สมมุติว่าผมได้จังหวะแล้ว ได้เสียงแล้ว ออร์แกน ผมเลือกเป็น auto chord ด้วย นี่ครับ เราต้องสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ สร้าง sound ขึ้นมาก่อน สร้างเสียงที่อยากได้ขึ้นมาก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากบันทึกไว้เหมือนกับเป็นทางลัดนะครับ ไม่ต้องไปกดตัวเลขใหม่ให้มันยุ่งยากนะครับผม ให้เรากดปุ่มแรกครับค้างไว้ แล้วก็กด M1 ฟึบเนี่ยครับ เดี๋ยวผมกดตัวอื่นดู ข้ามไปแล้ว พอกลับมา M1 ก็จะบันทึกไว้นะครับผม ลองเล่นดูครับ ตัวนี้ ตัวไหนอีก แล้วก็ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ปุ่มที่3 อันนี้ใช้บ่อย ถ้าเรากดปุ๊บทีหนึ่ง เสียงพื้นเขาจะเป็นเปียโน ให้เรามาที่โทน สมมติผมเอาเป็นเสียง string เนี่ยครับ มันก็จะเป็น string ผสมเปียโน เขาเรียกผสมเสียงนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของพวกแยกเสียง ริมฝั่งซ้ายเสียงหนึ่งฝั่งขวาเสียงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม เป็นเอาไว้ตีกลองด้วยนะครับ ปุ่มแรกนี้คือฟึบ เสียงยาวนะครับ แล้วก็อันที่สอง เป็นเอาไว้ตีกลองนะครับผมกดขึ้น เนี่ยครับก็การใช้งานเบื้องต้นเนาะ ประมาณนี้ครับผมส่วนเสียงเครื่องดนตรีไทยนะครับ ก็ ไล่ตั้งแต่128นะครับ128ขึ้นไปนะครับผมจนถึง136นะครับ ก็จะเป็นเสียงเครื่องดนตรีไทยทั้งหมดเลยนะครับผม เสียงสตริงก็จะอยู่ที่หมายเลข51เนาะ เสียงแซก59นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสอนการใช้งานคีย์บอร์ดไฟฟ้า Pastel Siam Key นะครับผม สงสัยข้อมูลตรงไหนนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาทำคลิปสอนเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านสาย MIDI นะครับ เข้ากับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ หรือ iPad ก็ได้นะครับ โหลดแอปพลิเคชันเข้ามานะครับผม นี่ครับส่งกลอง 2แบบ เร็วไปเราก็ปรับให้ช้าลงครับ เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ผมยังไม่ได้ออกจากโหมดกลองโอเค เอาใหม่ คร่าวๆเนาะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนติดปัญหาตรงไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ